อ่ะ นี่ครับบรรยากาศที่หน้าสวนสมุยจุดชมวิวบ้านสระเกศน้ำเดินครับ นี่ไฟถนนยังไม่ดับเลยโอ้โห ยังสว่างเลยนะ บรรยากาศเนี่ย ฝนตกแต่เช้าเลย ฝนลงมาแต่เช้า นะมันจะไปเดินลุยในสวนนี่ดูเนี่ยเพราะยังไงนี่ใส่ชุดกันฝนมาใส่ชุดกันฝนแต่เช้าเลยเนี่ย ใส่ชุดกันฝนนี่อ๋อเนี่ยใส่ชุดกันฝนเนี่ย บรรยากาศ นะ เรามาเดินดูนะเราเดินดูนะเราเดินเที่ยวในสวนดูนะฝั่งนี้ เที่ยวดูนะเยี่ยมมากลองดูลองดูลองดู ลองดู นะนี่ครับนะ บรรยากาศเนี่ย นะเชิญเชิญเชิญ เดินลุยฝนกันดู ฝนตกฝนตกเนี่ยฝนตกแต่เช้าเลยโอ้โหบรรยากาศ เดี๋ยว แล้วเราลองเดินกันดู เดี๋ยว นี่บรรยากาศโอ้โหเดินกลางฝนเลยโอ้โหบรรยากาศเนี่ย ใส่ชุดกันฝนเนี่ยใส่ชุดกันฝนดู โอ้เนี่ย นะ เดินชมสวนกันดูเนี่ย บรรยากาศมีน้ำล้ำน้ำโอ้โหที่ชายคา โอ้เนี่ย บรรยากาศ เนี่ย นะ ไปลุยฝนดูนะ ชมบรรยากาศด้วย เนี่ย นะ ฝนตกๆนะ เย็นๆครับว่าบรรยากาศเย็นๆเนี่ย ชมต้นกล้วยหัวปลีอะไรกำลังออก กำลังออกลูกครับ นี่บรรยากาศ โอ้เนี่ย โอ้บรรยากาศเนี่ย เดินชมบรรยากาศดู เนี่ย อ่ะ ชมทิวทัศน์ชมอะไรได้ นะอยู่ในสวน นะแต่งสวนไว้แล้วครับนะ แต่งสวนไว้แล้วนี่ ชมบรรยากาศ มีต้นมะขามมีอะไรนี่ นะ เดี๋ยว โอ้ท้องฟ้า เดี๋ยว ไปทางนี้ก็ได้ครับ ไม่ได้หลายทางครับ นะ เราลองไปทางนี้ดู เดินไปทางนี้ดู เดินชมบรรยากาศได้ นี่รถATVมาวิ่งนี้นะ วิ่งวนไปโน่นไปออกข้างหน้าโน่น นี่ครับ ครับ โอ้ฝนตกใหญ่นี่ นี่ครับบรรยากาศ นี่ต้นมงต้นไม้กล้วยเกย นะมีนี่มีหลายเครือนะ มีหลายเครือนะกล้วย เนี่ย เนี่ย มาเดินชมได้นะ มีต้นขนุนมีอะไรเยอะเลย ลูกขนุนเนี่ย เราออกลูก นี่ครับ บรรยากาศน้ำหยดที่ใบนี่ใบชมพู่มะเหมี่ยวครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมาก เดินลุยฝนครับ เดินลุยฝนอาจจะลื่นหน่อยนะนี่รองเท้า ลุยนะ นี่ครับเดินลุยเลย โอ้โหบรรยากาศนี่ นี่ครับ นะ เดินลุยในสวนเนี่ยเปียกนะ นะแต่ไม่เป็นไรครับเรามีชุดกันฝนครับ นี่ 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 บรรยากาศ โอ้โห เนี่ย โอ้ชมบรรยากาศนี่ ชมวิวสวยๆนี่นี่เดินไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้ นะ นี่ครับบรรยากาศต้นไม้ สวยๆนะ นะ เดินชมกันดูนะ สวยครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศดูทัศน์ดูภูเขาดู ฝนตก นะ ดูสภาพพื้นที่ครับ โอ้สวยๆเลยนะ นะ เนี่ย โอ้มันสนุกเลย นะ ครับนะ บรรยากาศได้ โน่นทางไปบนโน่นแล้วครับ เดินเดินเดินชม โน่นตัวโน้นต้นไทรครับ ตัวโน้นต้นไทร นะ แล้วมันจะชมบรรยากาศได้ครับ สวยครับ นะ โอ้โหเต็มที่เลย นี่ครับเดินขึ้นมาเนี่ยเดิน ขึ้นมาเนี่ย นี่ครับ เนี่ย โอ้ บานมา นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับชมบรรยากาศ นะ นะรถวิ่งอยู่ที่ถนนนู่น นี่ครับ นี่ครับมันดูไปบนโน้นได้นะแต่ว่ายังไม่ถางเตียงนะเอาแค่นี้ก่อนนะ โอ้บรรยากาศนี่ครับ เอาแค่นี้ก่อน นี่ครับบรรยากาศ ชมวิวสวยๆนะ ชมภูเขาต้นมะพร้าวเลยตลอดนะ นะสวยๆนะเอาเราเดินเดินลงไปเลยนะ นะ ไปเรียวนี่นี่ เดี๋ยวมาชมผาขึ้นมาชมเลยนะ โอ้โห นะเจ้าช่วงฝนตกๆครับมา ตอนเช้าๆเลยนะ ตอนเช้าๆแล้วครับเนี่ย โอ้โหนี่มาดูอาคารดูอะไร สวยๆเลย นะ นี่ต้นมังคุดครับนะ ต้นสตอนะ นะ ให้มาเที่ยวชมกันได้นะ โอ้ บรรยากาศเปียกๆครับ ชุ่มชื้นครับมา สดชื่นนะนะ เช้าๆมาเดินได้ครับโอ้โห กางเต็นท์พักผ่อนในสวนนะ โอ้เยี่ยมเลย สวยเลยเนี่ยนี่บรรยากาศ นะ ดูสายฝนนะ ลุยสายฝนนะเที่ยวกัน สนุกเลย นี่ครับ นะ ใส่ชุดกันฝนนะครับใส่ชุดกันฝนนะไม่เปียกครับ นะ ครับ ครับ โอ้โหบรรยากาศ แจ๋วมากเลย นะ นี่ครับ นะ ถ่ายทำวิดีโอสนุกสนุกกลางสายฝนนะโอ้โห วันมากๆเออ นี่ต้นสะเดาครับนี่ต้นสะเดานี่ ต้นสะเดาเวลาออกลูกออกดอกเต็มต้นเลย สวยครับนะ ครับ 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 นะ นี่ครับมันนงมะนาวก็ออกลูกเยอะเลยพาชมมะนาวพาชมมะนาว พาชมมะนาวโอ้โห นี่ครับออกลูกเต็มต้นเลยเนี่ยออกมะนาว สวยๆเลยเนี่ย โอ้โหนี่ก็มะนาว เนี่ยยังมีดอกมีอะไรด้วยโอ้โหนี่มีดอกมะนาวนี่ลูกมะนาวเต็มเลย นะสวยๆเลย ลูกมะนาวเองดกมากเลย เป็นดอกครับตอนนี้เป็นดอกนี่ สวยๆต้น อ่ะ อ่ะ หยิบไปทำไอ้นั่นได้เลยนะทำส้มตำครับส้มตำกินอร่อยเลยนะ นะนี่ครับมะนาวผม อ่ะ ชมพู่ก็มีครับชมพู่กำลังออกลูกเหมือนกัน ชมพู่อยู่ตรงนี้ นี่ลูกชมพู่นะโอเคครับนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดินชมกันใหม่เดี๋ยวเดินเที่ยวกันในลองพาชมเจ้าองค์เจ้าองค์มีนะ นะ แล้วเราแค่นี้ก่อนลองดูว่าเป็นไงบ้างผลงานโอ้ นะบรรยากาศนี่ครับ นะ นะ นี่เดิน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 ลุยฝนแต่เช้านะใส่ชุดกันฝนนะ ใส่ชุดกันฝนเดินลุยฝน นี่บรรยากาศ อ๋อนี่ครับถึงที่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวไปชมผลงานดูนะโอเคครับโอ้เยี่ยมมากๆนะสุดยอดเลยนะ นะ ติดถนนแล้วครับแม่นอนรถวิ่งทั้งวันเลยนะ รถวิ่งนะจอดรถตรงโน้นนะ มากางเต็นท์พักผ่อนได้ในสวนนะ โอ้บรรยากาศดีมากๆ รถวิ่งตลอด นี่ นะบรรยากาศ นะเหมือนนกบินก็มีนกกระยางบินด้วยสวยจริง โอ้ สวยมากนะ สุดยอด นะ โอเค โอเคนะ เดี๋ยวชมเที่ยวชมพักผ่อนนะ เที่ยว kohsamui ครับนะ โอ้บรรยากาศดีมากนี่ ป้ายก็เยอะแยะเลยนะมีหลายสวนครับนะ มาเที่ยวกันสนุกครับนะโอเคครับสวยนะ โอ้บรรยากาศเยี่ยมมากสุดยอด